เอา มัน จวด จวดจวด พามากินดินเย็นๆครับ ยังไม่จวดครับผม ผัดขนนานเนาะ รู้คืนดีแท้เดินลบดี คิด เต็มข้อครับผม มัน รู้คลื่นเนาะเดินหลบคลื่นดีแท้ๆเลย เต็มข้อครับ เละตุ้มเป๊ะ นั่งลุ้นจนเยี่ยวเหนียวครับ วงในเนาะ ดูวงใน หลบคลื่นครับผมใส่คลื่นใกล้นกเนาะนกมัน กล้ากลัว นกป่ามันกล้ากลัวมันไม่กล้าเข้าใกล้นกนะ ไอ้นี่ก็ผัดขนยังไม่เต็มดีครับปีกยังนี่อยู่ครับ พามันกินดินเนาะ ก็ตามสไตล์การเล่นแหละครับ นกแต่ละตัวไม่เหมือนกันไอชอบตีก็ชอบตีไอชอบ เดินโยกคูก็เดินไป นี่ครับผม ใส่แล้วนกยังไม่ขันเลยเนาะ ใส่เสร็จนกยังเดินไปเดินมายังแต่งตัวอยู่ครับนี่ครับ คุณกำหำครับผมเต็มข้อครับไอ้นี่ รู้คลื่นครับเดินหลบไปหลบมาอยู่ครับนี่ หลบคลื่นเนาะไม่กล้าเข้าใกล้นกผมใส่คลื่นใกล้นก บินมาจับต้นแห้งเนี่ยครับ กะว่า เอานกมากินดินเฉยๆครับเพราะว่ามันผัดขนนานเนาะดูสภาพนก ปีกเปิกยังไม่เต็มดีเลยครับ ดูสภาพเลยครับปีกเปิกยังไม่เต็มดีเนาะ พามากินดินเฉยๆครับผม เดี๋ยวมันจะนานเนาะมันจะเลื้อนานไม่ได้ต่อ หมาแล้วครับผมเต็มข้อครับนี่ครับ คุณกำหำครับผม เดินหลบคลื่นดีมากครับนกตัวนี้ดูลาย หลบไปหลบมาโดนจนได้